แต่เรียนรู้ให้กับเด็กๆของโรงเรียนพื้นที่สูงนะคะ สนามเด็กเล่นในป่าชายเลนนะคะซึ่งก็จะมีทางทีมสถาปัตยกรรมชาวบ้านมีหน้าที่ทำตามค่ะ สาธิตการออกแบบร่วมกันกับปรุงเรื่อยๆมีการฟื้นฟูดูแล แต่เป้าหมายที่สำคัญตรงนี้ก็คือ อ่าอย่างที่ลุงจิมบอกว่า ไม้มันตายเนาะแล้วเอาใส่ไว้ให้เป็นที่หลบ ของสัตว์ถ้าเราไปรื้อกองไม้เราจะเห็นพวกหอยพวกปูอยู่ในนั้นและชาวบ้านก็มีอาชีพจับปูแสมด้วยเอาไปให้กลุ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์นี่แหละทำปูขายโดยที่ถ้าไปขายหน้าท่าก็จะได้แค่กิโลละเจ็ดสิบแปดสิบถ้าขายผ่านโลละเขาสองขีดสองขีด ครึ่งเนี่ยเขาขายได้แพ็คละเจ็ดสิบบาทตอนนี้เขาขายที่ดูว่ามันเพิ่มมูลค่าไหมมันเพิ่มมูลค่านะ จ้างข้างนอกอาจจะได้เป็นพันเป็นห้าร้อยเป็นสามร้อยที่นี่อาจจะได้เป็นแค่ค่าอาหารกลางวันหรือค่าอาหารสามมื้อในการมาเท่ากับกองทุนอาหารกลางวันให้กับโรงเรียนที่นี่เนื่องจากว่าเด็กๆที่นี่ได้รับงบประมาณที่มันจำกัดมาแล้วค่ะเต้นมันแบบ มาเราสังเกตเห็นนะ สังเกตเห็นไหมว่าอากาศมันจะขึ้นมาเห็นไหมคะ
ไปไม่ถึงด้วย
เอาของ มันไม่เห็นจับมือจับมือพี่จับมือพี่
พาพี่เลี้ยงลงสองคนเลย
ลุงเฉิมโชว์น้องเดินบนเลนให้ดูหน่อยได้ไหมเนี่ยเก็บเก็บไม้ใส่ในนั้นให้น้องดูหน่อยทีนี้น้องเขาลงแล้วเขาก็แบบจมไง ไม้แบบเจ็บคอมากอะโห
ทำไมลุงเขาเดินได้อะ
ลุงเดินแบบไม่เหมือนไม่เจอเลยเลยอ่ะ
เป็นไงเป็นไง เห็นไหมใครลงที่นี่ อ่าเห็นไหมคะเราก็ต้องเดินไปเลย
ไปช่วยเก็บไม้เหรอหนูยังไม่เห็นไม้สักอัน
เอาโทรศัพท์ฝากพี่ก่อนเปล่า เอาเดินไปเลย เราก็เดินเลยเราอย่าแบบทิ้งตัวนานให้มันจม เก่งมาก เห็นไหมคะ เราก็เดินได้แล้ว
<laughs> อีกคนหนึ่งคนตัด อันนี้ อันนี้วิดีโอนิดนึงอ่ะเดินมาเลย
ลุงมาแล้ว
วิดีโอเดินได้เลย บ๊ายบายได้เลย วิดีโอ
เออ อาการบินปุ๊บจะกำลังเกิดขึ้น
เอาเอาพัว เออ
วิดีโอวิดีโอ
เชิญนะคะเชิญค่ะ วิทยากรชาวบ้านนะคะลุงเฉิมก็จะอยู่ในนี้เนาะลุงเฉิมเป็นคนอยู่ในนี้แล้วก็เรียนที่นี่นะคะแล้วก็เคยอยู่ในบริเวณนี้แหละบริเวณที่ล้อมรอบตรง ไข่แดงหมายถึงว่าไข่แดงป่าชายเลนตรงนี้ค่ะจะล้อมรอบ Google Earth นะคะพื้นที่บริเวณตรงนี้จะเป็นนากุ้งทั้งหมดชาวบ้านเข้ามาทำทีนี้จะให้ลุงเฉิมเล่าให้ฟังว่า
ปูดองเอาไปดองอ่ะ
เฮ้ยปูนามันดองที่ไหนล่ะ
เฮ้ยปูอะไรนะไปดองอ่ะ
ปูเนี่ยดองอะ
นั่นอะ
ไม่ตอนเราคือได้บุญหรือได้
ปูหมดแล้วเหรอคะ
ไปเดินไปข้างหน้าได้ปะ
ฮึบฮึบ
เยี่ยมหลบวะหลบวะ เยี่ยม
ฮึบ
เอาพี่เลย
มาลงวางล่างดิวางล่างดิ
โอ้ย
เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวสักครู่
แป๊บนึง
โอเค อ่าวางเลย
ไม่ปล่อยไฟด้วยนะ
เรตตี้อ่ะ
<laughs>
มาตอนนี้
วนนั่นแหละทับกันไป
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง